พี่แจ๊คครับไอ้ ศูนย์หกศูนย์ให้เขาทำเองใช่ไหมครับ
ใช่ส่งโลโก้ให้มัน
ได้ครับ
ส่งเข็มกัดเนี่ยไปให้มัน
ไม่ผมว่าถ้าเกิดว่าให้ผมทำให้ผมว่าจะวางยาหน่อยนะ
เออ
ไอ้แดนนี่ไหมครับพี่
อะไรนะครับ
เห็นไอ้แดนนี่ไหมครับผมว่ามันยังไม่จบไปเลยครับ
เดี๋ยวมันก็มาครับเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวก็มารอเลยรอเลย พักเท่ากับอะไรไม่มีเท่ากับอะไรนะพักก็คือพักครับผมพักไม่มีเท่ากับอะไรทั้งนั้นแหละครับคุณดูถูกผมอีกแล้วอ้าว
เดี๋ยวรอคุณเขาทำสัญญาครับ
ได้ได้ครับพี่ได้ครับพี่
เรื่องเงินให้เขาแล้วเองก็รอรับจากเขาแล้วกัน
ได้ครับพี่ เขากำลังมาใช่ไหมครับพี่
คือบอกงี้ก่อนใช่เขาบอกว่าขอคุยกันแป๊บนึงเดี๋ยวมาคือบอกงี้ก่อนคือ
ครับพี่
ทางนี้ช่วยเขาได้แค่ไม่มีดอกเบี้ย1 เดือนแค่นั้นที่เหลือก็ตามปกติ
เอาแล้วแต่พี่ครับผมแค่ต้องการเงินสด50 ล้านอย่างเดียว
โอเคโอเค
ครับพี่
กูเปิดประตูได้ปะเนี่ยจะเข้าไปแทงใครเขาปะเนี่ย
ไม่มีครับพี่
มีพงอยู่ข้างในแล้วด้วย
ปอง
พี่พิษเตรียมรับไปเดี๋ยวเลยครับ
ฮะข้อหาอะไร
สไลด์
ไอ้ตอนไหนยังไม่ได้สไลด์เลย
อ่านแล้วตั้งแต่เราไปกลับ
เฮ้ยมันเกิน24 ชั่วโมงแล้วไม่ใช่เหรอ
แจ้งไปแล้วครับงานพอดี
อ๋อ อยู่ด้วยกูว่ากูโดนแดงแล้วตั้งแต่กูเล่นมากูว่ากูโดนละแดงอะไรเนี่ย ไปโดนล็อกไว้สไลด์ไง กูทำครั้งอะทำตั้งแต่ กูอะ ตอนกุมภา ถ้าเกิดว่าโอ้โหไม่มารู้งี้ถ้าอยู่นี่ทำระเบิดเวลาได้นะ ตำรวจแจ้งกูกูว่าแจ้งกลับแม่ง หมดเลย
มันหนีปะ หกศูนย์อ่ะ
ที่อยู่ข้างหน้าครับพี่พี่ดับยืนคุย
ไม่น่ามีรถกลับอ่ะพี่
พี่ยับ ไม่น่ามีรถมาพี่
หิ้วมาเลย
ได้ครับพี่ไม่มีรถมา
หมอเพื่อนหิ้วมา
พี่ทำไมล่ะไปยุ่งมันมา
จริงๆเราเอาทองที่ทองไปหาได้
จำเพลงนี้ไว้ดีนะครับ
พี่แจ็คครับพี่
แล้วคุณแจ็คกี้
ไม่เอ่ย
อันนี้เรียกเงินทองซุนเท่าไหร่ครับเนี่ย
อะไรกัน
มีแผนจะโซยแกงไหนต่อไหมพี่
นี่เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ตาพี่ชาย
อันนี้เรียกเงินจากฮกซุนเท่าไหร่ครับเนี่ย บอกได้ไหมครับ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีค่าปรับที่ต้องจ่ายด้วย
อะไรครับ
เรื่องกักศพในงานครับกักศพไม่ครบตอนทุ่มหนึ่ง
วันไหน วันไหน
วันนี้ครับตอน
ไฟครับอันนั้นกักศพไฟครับ
ทุ่มหนึ่ง เรื่องกักศพไฟนะเข้าใจครับ
กักศพไฟครับผมปล่อยเลยนะไปถามหมอได้ผมปล่อยเลยนะ
ตอนทุ่ม 40นะครับ
ใช่ครับปล่อยเลยนะ ถ้าไฟ2ไฟ3ตำรวจบอกกับหมอบอกกักได้
ใช่สองกับสามครับตำรวจครบ
ไฟแรกไม่ได้กักนะครับ ปล่อยตามปกตินะ delay 10 นาทีเหมือนเดิมนะครับผมแค่เรียกเงินผบแล้วก็ไปถามผบก่อนครับไปถามผบก่อนไปถามผบก่อน เนี่ยว่าไปหาผบก็ได้ผบเป็นคนโอนตังมาให้ครับ
อันนี้ตำรวจแจ้งมา
ไปถามผบก่อนครับไปถามผบป๊อกอะ เพราะผมคุยกับผบป๊อกหน้าสนามบาสไง
ผมขอดูหลักฐานครับพี่ผมน่าจะโดนใบส้ม
เรื่องอะไร
วันที่เราตีกัน พี่จำได้ว่าที่เรา ในคุกอ่ะ ผมแล้วข้างในสอนอแต่วันที่ 9แล้วมั้งเอ้ยวันที่ 31แล้วมั้ง29 31
ไม่เป็นไร
สไลด์ล็อกแขน
เอ้ยแต่สไลด์ไม่น่าโดนใบเหลืองนะแค่โดนปรับนะเพราะมัน
โดนใบเหลืองไง
โดนใบเหลืองพี่โดนใบเหลือง
เออโดนก็โดนน้องตามนั้นก็ไม่ต้องทำต่อไง
โอเคพี่
โดนก็โดนเดี๋ยวไปเลยเองงอแงเลยปล่อยแม่งจะโดนก็โดนผิด
เออผมบอกแล้วว่าอย่าสไลด์ไม่ใช่สไลด์
พี่ไม่เคยสไลด์อะน้อง
พี่ดับตัวสไลด์เลยพี่
เอ้ยแต่สไลด์ดิเพราะว่า <laughs> พี่เคยสไลด์แต่ว่าตำรวจเขาไม่เอาเรื่องไงแต่ตำรวจใจดี
พี่ดาบส้มเลยดิเป็นไหมพี่
ไม่พี่เจโจทย์หรือเปล่า
อะไรนะ
ทำคดีพี่
พี่ท้าไปส้มนี่เอา
เออไปส้ม
ไปส้มไปส้ม
พี่ลิกมาฟังสัญญาก็ได้พี่
ไม่เป็นไรพี่ผมก็ส้มเหมือนกัน
ต้องทำยังไงบ้างครับมีตัง
ไอ้กัดแดงนะ
ได้ครับ ไม่ได้ทำครับ
เนี่ยตั้งแต่กูเล่นมาเฮ้ยครั้งแรกเนี่ยโดนใบเหลืองเนี่ยกูน่ะ
ลองสู้อีกสักไฟไหมหมึกเผื่อพี่กลับมาชนะ
จบจริง
ผมสู้มา
ไม่ได้ซ้อมละ
ความมี ความหวังของแม่งว่ะ
7 วันละ พี่มาแค่2 วันเองมาวันแรก แล้วก็มาวันที่ตีเมื่อวาน แล้วก็มาวันนี้
ไม่ไหวแล้วใช่ไหมมันไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ใช่ครับพี่พอแล้ว
โอเคโอเค
พี่พีท
เนี่ย
ผมเล่นมาเกือบ20 วัน
มานี่ครับ
มาแค่วันแรกมีเรื่องแล้วก็เมื่อวานซื้อ ก็มา
มาทุกรอบเป็นไงอะ
เลข660ครับ
ไม่ถ้าเงินเข้ากระเป๋าเขาเราเป็นรองเขาแล้วนะไอ้หมึกคิดดีๆนะ
ที่เลข
เรียบร้อยไปบ้าง
น่ะเขาถือปืนรอมึงแล้วนะข้างหน้า
ไม่เราให้เขาฟรีดอกเบี้ย1 เดือน
เหมือนหมึกเลี้ยงลูกอาริกก็ขยันดื้อ
แจ็คกี้เลขอะไรครับ
เย้
803ครับ803
เว้ย
803นะครับ
เฮ้ยเรียบร้อยครับผมมาก
เรียบร้อยไหมครับเรียบร้อย
เรียบร้อยไปแยกย้ายขอบคุณครับผมพี่ขอบคุณ
โอเคนะครับ
พี่ซี
เอยอีกไหนคิดลงมาเดี๋ยว21เคลียร์เรื่องค่าปรับแล้ว
เอ้ยจบสงครามตอนแล้วเว้ยเดี๋ยวเจอสงครามเย็นต่อ
เอ้ย10%นะ10%ค่าคุยอ่ะ
ตามระบบ
อะไร
โดน
อะไรนะครับพี่
โดน
พี่จ้าพี่เคลียร์ทีต่อเลยครับพี่ครับ
ค่าคนทำสัญญา10%ไงค่าน้ำอ่ะ
5 ล้านเหรอพี่
ใช่
5 ล้านเหรอพี่
ให้ติดไปก่อนแล้วกันให้ติดไปก่อนให้ติดไปก่อน
โอเคครับพี่เดี๋ยวยกให้ผมก็ได้ครับพี่ เอ้ยเอ้ยอ้าวอะไรครับยืนขวางประตูทำไมครับยืนขวางประตูทำไมครับยืนขวางผมทำไม
พอเขาจะเล่นผมอีกแล้วนะครับพี่ตี
ทำไมอ่ะ
ยืนขวางประตูผมอะพี่
ประตูมึงเนี่ยประตูกูนี่ประตูทีซี
อ๋อโอเคครับ
ทีซีปิดครับ
อ๋อไม่มีอะไรครับ
ฟ้องเหรอครับอันนี้ฟ้องเหรอฟ้องเหรอ
ไม่มีเขาบอกว่าเขาจะเล่นผมอีกแล้ว
แล้วนี่แค่ไหนแล้วนี่
ฟ้องเหรอ
งอแงป่ะ
ใจเย็นครับใจเย็น
ฟ้องเหรอ ไป เปลี่ยนชุดได้ไหมน้องแยกย้าย
เอ๊
เจอกันละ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 
ไอ้ปลาผ่ากันตีมาต้องสี่เดี๋ยวเลย
เจอกันละเจอกันละ เจอกันละเจอกันละ ไปเจอกันละ
พี่แจ็คมีเนตที่ลิงไหมครับพี่ขอ
ไม่มีเลย
นี่เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
เลข836ครับพี่
พี่แจ๊คครับผมขอซื้อซิงค์สแคปหน่อยได้ไหมครับพี่
รอเนี่ยเดี๋ยวรอกาชาได้ปะรีบใช้ปะ
ไม่รีบครับพอดีผมจะดันไม้บวกสีให้น้อง
เออเดี๋ยวรอพี่มีพี่ไว้ ไอชาวใบส้ม
คืออะไร
สไลด์ข้อหามึงแต่ละอย่างนะน้อง
เออไม่ แล้วก็เข้าไปในกำแพงกระแทงเอา
ฮะ
หัวเติบ
อะไรกำแพงแพงก็ได้
ไอ้ที่ปีนหลังรถไงพี่บอกเอาดิเอาดิ
อ๋อ